Eliminate players or Queens เพื่อนๆจะต้องฆ่าคนหรือนางพญาทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง ทรายคิดว่าฆ่าคนน่าจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าคนต่อแมตช์เนี่ยมันมีเยอะแล้วก็นางพญาต่อแมตช์มันมีแค่ สาม ตัวและไม่ใช่ว่าเราจะฆ่าได้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกแต่มันก็ผสมผสมกันได้ค่ะ คนนี่คือบอทแบบนี้ก็นับนะคะ ทรายปกติก็ไม่ค่อยได้ฆ่าคนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น quest แบบนี้เนี่ยก็จะใช้บริการน้องบอทที่เกิดมาเจอ บางทีเราไปลงพื้นที่ไกลๆ หรือว่าเมืองที่ไม่ใช่แบบเป็นเมืองยอดฮิตก็จะมีพวกบอทเนี่ยไปลงกับเราด้วยนะคะ ก็สามารถฟาร์มได้ง่ายๆเลย ยี่สิบห้า ตัวกี่ตาก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องอยู่ในซีซั่นนี้เท่านั้นนะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ แต่ว่ากี่ตาก็ได้ค่ะ รวมๆกันนะ